สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปกินอีกแล้วนะคะที่ทิพย์ไปซื้อไอ้นี่มานะคะ ไม่ได้ตำเองนะคะเพราะไม่มีครก ก็ซื้อน้ำพริก ปลาทูนะคะน้ำพริกปลาทู แล้วก็มีผักชุดหนึ่งยี่สิบบาท แล้วปลาทูหัวหาย <laughs> เอ่อหัวมันไม่หายหรอกพี่ทิพย์กินไปแล้ว เป็นคนชอบเออน้ำพริกนี่น้ำพริกปลาร้าปลาทูนะคะน้ำพริกหนุ่มปลาร้า ก็มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ก็คลิปก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเพราะว่า ฝนตกค่ะไปถ่ายคลิปก็ไม่ได้ด้วยช่วงนี้ ลำบาก แต่ก็ยังสู้เนาะ สู้อยู่ <laughs> นี่ก็ปลาทูทอดเมื่อวานนะ กินหัวแล้ว น้ำพริกปลาร้าปลาทูแล้วก็กินข้าวกับปลาทูอีก ก็อร่อยดีทิพย์นะ เขาตั้งกล้อง ไม่อยากย้ายโต๊ะ ตั้งกล้องเอียงๆ ดูหน้าคนกินแล้ว คนกินไม่ฟิน กินข้าวน้อย อันนี้ แต่ ก็บ้านเราก็อย่างเงี้ยเขาทำขาย เขาจะขายเป็นชุดนะ พอดีออกไปลงไปข้างล่างจะไปบ้าน จะไปหาพี่หอมฝนตกนะฝนตกกลับเข้ามาไม่ทันนะ เราจะไปหาถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยนะไปเที่ยวด้วย ตกไม่หยุดเลยนะยังตกซ่าๆอยู่ อร่อย น้ำพริกเจ้านี่เขาตำโอเค รสจัดอยู่ รสชาติใช้ได้ แต่ขายถูกมาก ชุดละยี่สิบนี่ถือว่าถูกมากนะ เพราะว่าทั้งผักด้วย มีผักด้วยมี น้ำพริกถุงหนึ่ง ผักหน้าฝนหน้าฝนก็จะแพงแล้ว พอดีหุงข้าวเจ้าไว้เยอะเลยไม่ซื้อข้าวเหนียว ปลาทูก็เค็มกำลังดี ปลาทูก็เค็มกำลังดี โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อิ่มแล้วค่ะ <laughs> กินไม่หมดออกปลาทู ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ